6 เมษายน 2568 ครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครอยู่อำเภอยังไงนี่
บ้านม่วง
อำเภอบ้านม่วงตำบลนะครับ
ตำบลดงมะทองใต้
ตำบลดงหมอทองใต้
บ้านดงมะทอง
บ้านดงหม้อทองไอ้ยังครับนี่ไอ้ยังนี่
ไอ้สีทน
ไอ้สีทนพิมพ์สุวรรณเนาะครับผมมื้อนี้
ครับ
ลงมาซอยเพิ่นเบิ่งดินเบิ่งดอนเบิ่งต้นยุกต้นยางครับก็เลยได้เอาปุ๋ยมาส่งกันน้ำใส่ปุ๋ยน้ำผมมาจักปีแล้ว
3 ปีแล้วครับ
3 ปีปีนี้เขาปีที่4แล้วเนาะ
เมียน
ครับจากตะกี้ยางเป็นแนวไหน
โอ้ยกากโกนี่
คักกว่านี้แม่นบ่ มันเป็นยังไงบ่จะว่าใน
มันบ่งามครับ
ปัญหามันบ่งาม
มันต้นน้อยกรีดบ่มีน้ำยาง
มันต้นน้อยแล้วมันก็กรีดบ่มีน้ำยางเนาะ
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้นบ่สู่ฟังแหน่
โอ้ยมันก็เบิดกำลังใจเนาะอาจารย์
เบิดกำลังใจ
ลงทุนลงแรงมาละ มันบ่ได้เนาะ
ลงทุนลงแห้งแล้วมันบ่ได้
ครับมัน เปลือกแตก
เปลือกแตกเนาะแล้วบัดนี้มันเป็นอันที่ว่าแตกแบบนี้แม่นบ่
ครับ ครับแตกหลาย
แตกต้นแตกแบบนี้แม่นบ่ครับ
แตกตลอดแม่นครับ
แต่ตะกี้นี่มันแตกอาบลงมาไหลลงมาเลยบ่
แตกมีน้ำยางน้ำดำๆนี่ไหลอาบมาครับ
ครับ คือลักษณะจังซี่เนาะ
ครับครับ
คือตอนนี้หั่น มันหุ่มกันหมดแล้วแม่นบ่ต้นยางก็ออกมาสีแดงๆแล้วบัดตั้งแต่กี้เนาะ งาตาย แม่นบ่มันเป็นงาตายหลายแม่นบ่
ครับไปดี
คือไอ้ตรงงาตายนี่เด้อมันบ่ขึ้น
ครับ
ครับมันจะต้องร่วงแล้วก็หักทิ่มแล้วก็สิ่งที่สิซอยได้ถ้าปุ๋ยดีอีหลีมันสิซอยให้สร้างงาใหม่ขึ้นมาสร้างใบใหม่ขึ้นมาหลายกว่าเก่า
อ๋อครับ
ถ้าใบยางต้นหนึงเกิน300ใบให้ดีใจเลยแต่ถ้าคันหน่อยก็300ใบเตรียมโต
อ๋อครับ
ครับยางสวนไผคือกันสวนไผคือกันครับขันหน่อยก็300ใบเตรียมโตครับ มันบ่มีน้ำยางหรอก นะครับมันมีก็มีหน่อยครับ น้ำยางเด้ตั้งแต่กี่เป็นไหนนั่นน้ำยาง
เอาเทื่อละ2 ถุง มาที่นี่ก็มาบังเอิญผมเอาใส่ปุ๋ยน้ำอาจารย์มาผมมากรีดก็ได้500
เพื่อสองสามถุง
กิโล
ยักโลกอ่ะ
560 โล
560 ขึ้นจาก 200เป็น560 โอ้แล้วก็เลยปิดไว้
ครับ ครับ 560 แล้วก็ปิดเลยบัดนี้ครับปิดตลอด
ก็ยังไม่บ้านจีด
ครับ
ครับปิดบำรุงน้ำผมมาตลอด3 ปีแล้วปีนี้เขาปีที่4แล้วเนาะ
ครับ
สิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือหนึ่งได้น้ำยางหลายขึ้น
ครับ
อย่างที่สองใบยางหลายขึ้นก็เก่าวะ
หลายขึ้นใบยางนี่หลายขึ้นแท้ครับ
ใบยางนี่หลายขึ้นแม่นบ่นั่นน้ำยางเป็นไง
งามขาว
ขาวงาม
ครับขาวงาม
อ๋อ
หลานเขามายัดซอย
แกนดึงหัวหมาแตกเลย
หลานเขามายัดซอยเขาว่าอย่างกับผมเห็นเอาคือดีแท้พวกจังสินะอาจารย์เลยว่าพวกอย่างเขาคือบ่มีกินคือบ่เหม็น จังสินะอาจารย์
ตั้งแต่กี้เขาขออยากสอบถามในตั้งแต่กี้เขายางบ่ออกยางมีปัญหา เฮาเคยแก้ปัญหาก่อนหน้านี้แล้วไป เฮาเคยใช้ผลิตภัณฑ์อีหยังอยู่บ่
ใช้หลายพร้อม
ใช้หลายอย่างมาแล้ว ห้วย บ่ต้องบอกชื่อของเขาหรอกเนาะ
ครับ
ใช้มาหลายแนวแล้วแม่นบ่
ครับ
บาดที่นี่ บัดนี้มาใช้ของอาจารย์กัณหา บัดนี้มาเปรียบเทียบใส่กันแล้ว มันเป็นจังได๋ของอาจารย์กัณหานี่
มันก็
เอาอีหลีเด้ เอาอีหลี เอาตามจริงเลย
มันเห็นไวนะครับ มันเห็นผลทันตา
มันเห็น
กับน้ำยางนี่ละเห็นแบบจริงจังเลย
ครับ
แต่ก่อนน่ะ ยางมันเปลือกแตกแบบนี้
ครับ
เต็มต้นเลย
ครับ
จ้ะ แล้วเป็นตาพร้อม พอดีมาใส่ปุ๋ยน้ำ มันก็หาย เริ่มหายมาจากโซนนี้ลงไปนี่มันเป็นเบิด
โซนนี้ลงมานี่ที
จ้ะ
ครับ
มัน จ้ะ
หลาย แต่ก่อนหลาย จนผมบ่กรีด ผมเหลือจนผมย้านมันตาย
โอ้ มันเป็นต้นแตก มัน
จ้ะ
ไหลย้อยแม่นบ่
จ้ะ
ครับ มันขาดธาตุอาหาร
มันก็เริ่มหาย
มันก็เริ่มดีแล้ว มันก็เริ่มเกลี้ยงแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ เริ่ม
นี่ละหม่องมีแค่นี้ละอาจารย์ หม่องที่มีปัญหาหลายๆ ที่มันแตกนะ นี่ละเบื้องนี่
เบื้องนี่มีปัญหาหลายกว่า
ครับ
ต้นนี่
ผมเหลือต้นมันเนี่ย
ตั้งแต่กี้บ่มีใบ
จ้ะ
บ่มีครับ เนี่ยกับลูกนี่ข้านลงมา หม่องนี่มันบ่มีน้ำยาง
มันบ่ออก
ครับ กรีดไปแล้ว บัดนี้ยามไปหยอดน้ำกรดมันก็คนบ่ได้
บ่มีน้ำยางให้คน แต่ว่าซุมื้อนี้หลังจากนั้นมา
โอ้ งามเหมือนครับ นี่แหละ
ตายไปแล้วคือตาย มันบ่คืน แต่ว่าไอ้ตัวที่มันขึ้นมาใหม่ก็คือมันสิแทงยอดง่าใหม่ขึ้นมา ง่าใดที่เซลล์มันยังบ่ตาย มันสิแทงง่าใหม่ขึ้นมา
ว้าว!